ครับ
ลูกค้าคิวหมายเลข 24 คิวหมายเลข 25 คิวหมายเลข 26 ค่ะ ถึงคิวลูกค้าแล้วนะคะ เช็คคิวเรื่อยๆเลยนะคะ เช็คคิวผ่านมือถือลูกค้านะคะจำนวนคิวจะลดลงเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าคิวที่ 24 คิวที่ 25 คิวที่ 26 ค่ะ
เฮ้ยที่บาสมีนี่ด้วยเหรอ
ถึงคิวลูกค้าแล้วนะคะ เชิญเลยนะคะ
ซอยจุ๊เหรอเนาะ หมูแดดครับผม ต้มเป็ด ดูเมนูอาหารร้านจวดไปก่อนนะครับ ระหว่างรอกาแฟ คือไม่ได้ตั้งใจมานะตอนแรก เห็นคนเยอะๆก็เลยแวะเข้ามาดู นี่ครับ หมูป่าผัดเผ็ดครับ นี่ครับ โอ้โห มาดูเครื่องดื่มกัน
ลูกค้าคิวที่ 24 คิวที่ 25 คิวที่ 26 ถึงคิวลูกค้าแล้วนะคะ เชิญเลยนะคะ ลูกค้าคิวที่ 27 ค่ะ คิวหมายเลข 27 ค่ะ
คนนี้เคยเล่นกล้องหน้านะครับคนนี้ อยู่เท่าไหร่35แล้วใช่ไหม35
ตรงนี้ป่ะใช่ไหมที่นี่ป่ะ
ไม่ใช่
ตรงไหน
ที่เขาเช็ดได้อยู่
อ๋อตรงนั้นนะ